ฮัลโหล lifestyle by somsa แชร์เดียววันเจิดเกิดขึ้นทุกวันช่างซ่ามาแบ่งปันอีกแล้วค่ะ มามื้อนี้เด้อค่ะช่างซ่าสิพาเฮ็ดอัน ชุดเนตรนารีนะคะ อันพี่ให้น้องม่านพี่น่ะตัวใหญ่แล้วน้องตัวน้อยๆแล้วมาเข้าใส่ให้น้องค่ะ ประมาณว่าพี่สาวสูง170แล้วมาให้น้อง145ความสูงนะคะ คือว่าเฮาสิมาลดให้ซอบลงอะค่ะ เล็กแต่ว่าบ่ให้รัดรูปนะคะ ให้แบบว่าให้เพื่อเด็กน้อยได้อีกจัก2 ปีอีหยังสินะคะ มาสั่งซาสิพา DIY ชุดเนตรนารีค่ะ พี่ให้น้อง มาค่ะช่างซ่าจะพาทำนะคะ มาเริ่มแรกกระโปรงนะคะ เอากระโปรงก่อนเนาะ กระโปรงเราวัดได้เอาเข้าอยู่ที่ข้างละนิ้วครึ่งค่ะ คือรวมเบ็ดเสร็จ3 นิ้ว เลาะเลยนะคะ เลาะออกเลยค่ะ เลาะรอบเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เลาะเอาหัวออกมานะคะ เนี่ยบึ๊บหัวออกมาแล้ว เอามาแค่ตรงนี้นะคะ ระหว่างกระเป๋าระหว่างซิปนี้นะคะ ไม่ต้องเอาออกหมดนะคะ แล้วทีนี้เราบึ๊บข้างหน้าข้างหลังนะคะ จะมีเกล็ดอยู่ เรามาร์กได้เกล็ดละนิ้วนะคะ เพราะว่าเราเฉลี่ยแล้ว เกล็ดละนิ้วนะคะ มันมี4 เกล็ดนะ เกล็ดละนิ้วมาเลยค่ะ เย็บตามรอยเลยนะคะ เกล็ดละนิ้วละนิ้วเลย เนี่ยค่ะ เจ็ดละนิ้วละนิ้วนะคะ หวัดดีจ้า เจ็ดละนิ้วละนิ้วเลยนะคะ มาเรื่องอะไรคะ อ๋อ โทรหาเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ข้างละนิ้ว4จุดข้างละนิ้วนะคะ การเอาเข้าครั้งนี้เราจะไม่ตัดผ้านะคะ เพราะว่าเด็กต้องการใช้อีกนาน 4.4 เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะบึ๊บ นี่ 4 นิ้วเลยนะคะ 4.4 นิ้ว อันนี้คือปริมาณที่เราจะเอาเข้าให้ครบ 4 จุดนะคะ คือเด็กเอาเข้า 3 นิ้วอะค่ะ คือเฉลี่ย 4 จุดอะให้มันได้ 3 นิ้วอะค่ะ เสร็จแล้วเราเข้าครบทุกจุดแล้วนะคะ แล้วทีนี้เราก็ทำเกล็ดน่ะ ให้ปิดมาทางเดิมที่เราแกะออกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เมื่อกี้เราลอกเกล็ดจากแบบไหนเราก็เอาคืนแบบนั้นเลยค่ะ เย็บติดก่อนนะคะ เย็บติดเลย ซ้ายขวาให้เท่ากันนะคะ คือเราเย็บรอยตะเข็บที่เราแกะออกเมื่อกี้เนี่ย ที่เราแกะออกเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ที่เราแกะออกเมื่อกี้ที่เรามาเอาเข้าเมื่อกี้เนี่ยค่ะ เนี่ยเห็นไหมคะ เย็บติดกันให้เป็นรอยเดิมเหมือนที่เราแกะอะค่ะ เกล็ดกระโปรงเขาก็จะเข้าเกล็ดเข้าเหมือนเดิมอะค่ะ ก่อนที่เราจะแกะแล้วเอาเข้าเมื่อกี้เนี่ย เสร็จแล้วเราก็มา เอาเข้านะคะ เราก็วัดดูก่อน เหมือนที่เรา เนี่ยค่ะ ถ้าพอดีแล้วเราก็ เอาไอ้นี่ออกก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยติดใหม่ เพราะว่าเราเคลื่อนแล้วไอ้นี่ไม่ตรงค่ะ ตะเข็บจะไม่ตรง เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ เอาเข้าตามไอ้นี่เลยนะคะ ตัดออกค่ะ ตัดออกที่เราเตลิดแล้วตัดออก ต่อหัวใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ ต่อจากด้านในก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ นี่
ของตลาดเจ้าเก่านะครับ จะเป็นด้านขนม วันนี้มีขนมจีนไส้หมูหน้ากุ้งนะครับ ของเราสูตรกวางตุ้งรสเด็ดจากเยาวราชนะครับ ขนมจีน ไส้หมูหน้ากุ้งนะครับ ของเราสูตรกวางตุ้งรสเด็ดจากเยาวราชนะครับ ขนมจีน หรือว่าจะเป็นในด้านซาลาเปานะครับวันนี้มีซาลาเปาไส้หมูสับนะครับวันนี้มีซาลาเปาไส้หมูแดง วันนี้มีซาลาเปาไส้ครีมนะครับ มีซาลาเปาไส้ถั่วดำนะครับ วันนี้มีซาลาเปานึ่งร้อนๆนะครับ มีซาลาเปา หรือว่าจะเป็นในด้านบ๊ะจ่างนะครับ วันนี้เรามีบ๊ะจ่างสูตรเยาวราชนะครับบ๊ะจ่างร้อนๆนะครับ มีบ๊ะจ่างไส้หมูเค็ม บ๊ะจ่างของเรา
เนี่ยค่ะ ถ้าได้เป้าหมายที่เราเอาเข้าแล้วนะคะ สวัสดีจ้า เนี่ยค่ะ
ก็วันนี้ที่ผมดูให้มันมีแค่นี้นะพี่นะ
จ้าจ้าจ้าขอบคุณค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ ต่อหัวให้พอดีกับขอบที่เราเตรียมไว้ค่ะ จดหมายมาส่ง บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ต่อเสร็จแล้ว เราก็ อันนี้เลยค่ะ ประกอบข้างนอก เมื่อกี้เราเย็บขอบข้างในติดกับขอบข้างนอก เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ บึ๊บ นี่ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตะขอนะคะ เนี่ยเห็นไหม จากเอว40ให้เหลือ28ค่ะ แล้วเราก็มาใส่ตะขอนี้คืนนะคะ ใส่ตะขอนี้คืนเลย ให้ตรงจุดนะคะ ให้ตรงจุด นะคะ นี่ ฝั่งนี้ก็ให้ตรงจุดค่ะ ตรงจุดนะคะ บึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ บึ๊บ เสร็จแล้วก็มาฝั่งนี้อีกนะคะ เนี่ยค่ะ วิธีเอาเข้ากระโปรงนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ กระโปรงเนตรนารีเอาเข้าแบบไม่ตัดผ้านะคะ เนี่ยค่ะ อย่าให้ย่นนะคะ สังเกต วางผ้าให้เรียบๆแล้วก็เย็บตามเดิมอะค่ะ เพียงแต่เราย่อส่วน เนี่ยค่ะ แล้วก็เก็บขี้ดงขี้ด้ายให้ลูกค้าค่ะ เวลาไอ้นี่เสร็จอะ แล้วทีนี้ในเมื่อเอวได้แล้วใช่ไหมคะ เราจะมา เย็บชายลูกค้าค่ะ เย็บชายกระโปรง ไม่เอาเข้านะคะ โอ๊ยไม่ตัดนะคะ เราก็จะมาพับหนึ่งให้น้องเขาค่ะ ปึ๊บ นี่ อันนี้คือชายกระโปรงไม่ตัดนะคะ พับขึ้นค่ะ พับขึ้น พับขึ้น อันนี้ชายกระโปรงไม่ตัดจ้า ชายกระโปรงไม่ตัดก็จะพับขึ้นนะคะ อย่าดึงนะคะ วางผ้าให้ตรงกันค่ะ พอเด็กโตก็รื้อออกมาอีกค่ะ เนี่ยค่ะ วิธีลดไซส์แบบไม่ตัดผ้านะคะ เนี่ยบึ๊บ นี่ เนี่ยค่ะ วิธีลดไซส์แบบไม่ตัดผ้าก็นี่ไงคะ ก็คือเราก็ต้องเอาเกล็ดเนี้ยนะคะ เนี่ย สมมุติว่าเราเอากี่นิ้วเกล็ดข้างในของไอ้เนี่ยนะคะ เราจะเข้ากี่นิ้วกี่นิ้วให้เราเฉลี่ยค่ะ 4 มุม สมมุติว่า 3 นิ้วทำยังไง อันนี้นิ้วครึ่ง อันนี้นิ้วครึ่งอะค่ะ คือแต่ละเกล็ดเฉลี่ยนะคะ ให้ได้ข้างละนิ้วครึ่ง มันก็จะออกมาพอดีค่ะ คือเฉลี่ยเอานะคะ สมมุติว่าเราจะเอาออก4นิ้ว ช่างซ่าเอาออก4นิ้วอย่างเงี้ย ช่างซ่าก็เอานี้1อันนี้1ก็เป็น2แล้วก็มาเอาฝั่งนี้1ฝั่งนี้1ก็เป็น2เป็น4แล้วก็ทีนี้เอาหัวออกแล้วก็เฉลี่ยเนื้อผ้าออกนะคะ แล้วเย็บแผงที่เราเอาเข้าเนี่ยให้ติดกันเป็นลักษณะเดิมเหมือนเราฉีกผ้าครั้งแรกก่อน แล้วก็ประกอบหัวทีหลังนะคะ แล้วที่เหลือก็ตัดออกค่ะ อันนี้คือการย่อทรงนะคะ ย่อทรงจาก 40 ให้เหลืออยู่ จาก 40 ให้เหลืออยู่ 38 อะไรเงี้ย 36 อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือการย่อหุ่นนะคะ ติดไอ้นี่ให้ตรงกันด้วยค่ะ ที่เดิมนั่นแหละค่ะ ย่อหุ่นให้เล็กลง แต่ไม่ตัดผ้านะคะ ผ้าก็จะอยู่ข้างใน ถ้าเด็กอ้วนก็ขยายได้ค่ะ และทีนี้ชายถ้าไม่ตัดก็เย็บอย่างนี้ไว้ให้เขานะคะ เนี่ย เย็บแล้วก็ช่วงเย็บอ่ะอย่าดึงนะคะ อย่าดึงผ้านะคะ ให้วางผ้าตามความเป็นจริงอะค่ะ เย็บอย่าดึงล่างดึงบนอะไรอย่างนี้นะคะ ให้วางผ้าตามความเหมาะสมค่ะ แล้วก็เย็บเลย แล้วก็ไปรีดลงค่ะ ขั้นตอนการแกะเอวก็คือไล่เกล็ดนี้เข้าไปเฉลี่ยทั้งสองข้างก่อนนะคะ ทั้งเหลี่ยสองข้าง เราจะเอาเข้ากี่นิ้ว ข้างสมมุติว่า4นิ้วก็ข้างนู้น2ข้างนี้2ต้องเฉลี่ยให้ได้ ที่เหลือเราก็เอาออกไป แล้วเราก็ประกอบคืน แล้วก็ประกอบคืนนี้ค่ะ แล้วก็ชายล่างก็อันนี้เราก็รีดลงอะค่ะ เนี่ย ไม่ตัดผ้าลูกค้าคอมเมนต์ไม่ตัดผ้านะคะ ขอบคุณนะคะสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการแบ่งปันเช่นกันค่ะ ช่างซ่ามีไอเดียอะไรช่างซ่าก็จะมาแบ่งปันเช่นกันค่ะ ขอบคุณการติดตามขอบคุณการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะคะ See you next to see you next clip ค่ะ